ไม่ น้ำร้อนขนาดเนี้ยให้อาบได้ไงวะเนี่ยทำไมไม่ขึ้นมาดูเลยอะ
พี่ออย หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะถ้าไมค์เจ็บตัวแม้แต่นิดเดียวอะไมค์เอาคืนพี่เป็นร้อยเท่าแน่ คุณเป็นใครคะเนี่ย
คุณคะฉันรบกวนคุณปิดประตูให้ฉันหน่อยได้ไหมคะฉันกลัวว่าสามีฉันจะมาทำร้ายฉันนะคะ
มีน่ารักนะ
คุณคะมีใครอยู่ไหมคะคุณคะ มีใครอยู่ไหมคะ ช่วยด้วยค่ะมีใครอยู่ไหมคะช่วยด้วยค่ะเปิดประตูให้ฉันหน่อยค่ะ
คุณเป็นใครคะเนี่ย
คุณคะฉันรบกวนคุณปิดประตูให้ฉันหน่อยได้ไหมคะฉันกลัวว่าสามีฉันจะมาทำร้ายฉันนะคะ
พี่ออยรีบปิดประตูปิดผ้าม่านเลยค่ะ
โอเคไหม
ทิพย์ฉันรู้นะว่าแกอยู่ในบ้านเนี้ย ถ้าไม่ออกมาแกโดนหนักแน่
คนนั้นใช่ไหมคะสามีของคุณ
ทิพย์
ใช่ค่ะ
ไปไหนวะ
แล้ว
ออกมาสิ
ทำไม เขาถึงทำร้ายคุณหนักขนาดนี้อะคะ
ทิพย์
คือว่า สามีของฉันนะคะเขาเมามาก เขาเมาทีไรเขาหิวตลอดเลยค่ะ เขาก็เลยให้ฉันทำกับข้าวให้เขากินพอฉันทำเสร็จเขากลับบอกว่ามันไม่อร่อยอะค่ะเขาก็เลย ทุบตีฉันนะคะ
งั้นคุณนั่งหลบในบ้านฉันก่อนก็ได้นะคะ รอตรงนี้แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่
คะ
แน่ใจใช่ไหมว่าเขาไว้ใจได้อะ
ได้สิคะพี่ออยเขาคงไม่ลงทุนทำร้ายตัวเองเพื่อมาหลอกเราหรอกค่ะ
อืม โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อนนะถ้าเกิดว่ามีอะไรเนี่ย มาตะโกนเรียกพี่เลยนะ
ค่ะ ไปอาบน้ำได้แล้ว น้ำค่ะ
ขอบคุณนะคะ
แล้วสามีเขาทำร้ายคุณขนาดนี้คุณได้แจ้งความหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฉันแนะนำให้คุณโทรแจ้งความนะคะเพราะถ้าคุณไม่แจ้งความเนี่ยเขาอาจจะทำร้ายคุณหนักกว่านี้ แล้วทางบ้านคุณรู้เรื่องนี้หรือยังคะ
ฉัน ไม่มีโทรศัพท์หรอกค่ะสามีฉันแย่งไปแล้ว
งั้นเอาโทรศัพท์ฉันโทรก่อนไหมคะ
ไม่ได้หรอกค่ะ ไม่ได้ ฉันไม่อยากให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่อะค่ะ เดี๋ยวพอสามีฉันส่างเมาแล้ว ฉันคงจะกลับบ้านได้แล้วค่ะ
เอาอย่างนี้นะคะ ถ้าคุณไม่อยากโทรแจ้งความเนี่ย ฉันว่าอย่างน้อยคุณก็ควรโทรแจ้งที่บ้านนะคะ ที่บ้านเขาควรรู้เรื่องนี้ค่ะ
ไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าสามีฉันรู้ เขาต้องโกรธฉันหนักแน่นอนเลยค่ะ
นี่หมายความว่าคุณจะยอมให้เขาทุบตีแล้วก็ทำร้ายร่างกายคุณแบบนี้ไปตลอดเลยเหรอคะ
แล้วคุณจะให้ฉันทำยังไงล่ะคะ ครั้งหนึ่งฉันเคยโทรบอกแม่แล้ว แม่บอกฉันว่า เรื่องพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติที่สามีภรรยาที่เขาทำกัน มันก็ต้องมีกันบ้างนะคะ แต่พ่อฉันเขาอยากให้ฉันกลับบ้านมากเลยนะคะ เขาเป็นห่วงฉัน แต่คุณคะ สามีของฉันถ้าเวลาไม่เมาอ่ะเขาเป็นคนดีมากเลยนะคะ
คุณบอกว่าเขาเป็นคนดี แต่ถ้าคุณยังทนอยู่กับเขาเนี่ย เขาจะทุบตีแล้วก็ทำร้ายร่างกายคุณไปตลอด คุณรู้ตัวใช่ไหมคะ
ฉันรู้ค่ะ
ไม่ ไม่ ไม่ทำไมน้ำร้อนแบบนี้อ่ะ ไม้ขึ้นมาดูให้ผมหน่อย
พี่ออยจัดการเองไปก่อนนะคะมายุ่งอยู่ แล้วนี่ คุณจะเอายังไงต่อคะ
ฉันก็ต้องทนไปก่อนนะคะ
ฉันถามคุณจริงๆนะคะ เขาทำร้ายร่างกายคุณขนาดนี้อ่ะคุณไม่โกรธเขาบ้างเหรอคะ
โกรธสิคะ โดนทุบตีขนาดนี้ ฉันไม่โกรธได้ยังไง ที่ฉันทนอยู่แบบเนี้ย เพราะว่าฉันมีลูกค่ะ ฉันต้องทนเพื่อลูก ฉันหวังว่าสักวันหนึ่ง เขาอาจจะคิดได้
คุณคิดว่าเขาจะคิดได้จริงๆเหรอคะ คุณเห็นเขาเป็นสามี เป็นพ่อของลูก เขาเคยเห็นคุณเป็นภรรยาไหมคะ หรือเขาเห็นคุณเป็นแค่กระสอบทรายที่เอาไว้ทุบตีระบายอารมณ์เล่นเฉยๆอะ
ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะ ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะคุณ
ไม้จะขึ้นมาได้ยังเนี่ย
พี่ออยมายบอกแล้วไงคะว่าดูแลตัวเองไปก่อน ใจเย็นนะคะคุณ หายใจลึกค่ะ เดี๋ยวฉันช่วยคิดทางออกให้ก็ได้ค่ะ
ไม่ ไม่ น้ำร้อนขนาดเนี้ยให้อาบได้ไงวะเนี่ยทำไมไม่ขึ้นมาดูเลยอะ แหกตาดู คุณดูแขนผมสิ มันแดงไปหมดแล้ว ผมแสบผมร้อน คุณเข้าใจปะไม้
พี่ออยพี่ออย หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่พี่ออยจะตบไมค์เหรอ พี่ออยคิดดีๆนะถ้าไมค์เจ็บตัวแม้แต่นิดเดียวอ่ะไมค์เอาคืนพี่เป็นร้อยเท่าแน่ แล้วไมค์ไม่ทนนะอยู่กับผู้ชายที่ทำร้ายร่างกายไมค์อ่ะ ไมค์จะแจ้งความจับพี่เข้าคุกอย่าคิดว่าไมค์ไม่กล้า เอาดิ เอาดิพี่ออย
ไม่ ผมขอโทษ ผมใจร้อนไปหน่อยอะ
พี่ออย พี่อย่าคิดนะว่าไมค์เป็นแฟนพี่อะแล้วพี่จะทำอะไรกับไมค์ก็ได้ อีกอย่างพี่ไม่ใช่เด็กแล้วนะที่พี่จะทำอะไรอะไรเองไม่ได้เลยพี่ออย
พี่เข้าใจแล้วไมค์ พี่ขอโทษนะ
คุณคะ ถ้าอย่างนั้นฉันไม่รบกวนคุณแล้วนะคะ ฉันขอตัวกลับก่อนค่ะ
เออเดี๋ยวก่อนสิคะ คุณจะไปไหนอะคะ
ฉันรู้แล้วค่ะว่าฉันควรจัดการกับเขายังไง ฉันขอบคุณคุณมากเลยนะคะที่ทำให้ฉันได้รู้คุณค่าของตัวเอง ขอบคุณนะคะที่ช่วยเหลือฉัน
พี่ออยคะไปดูน้ำกันดีกว่าค่ะว่ามันจะร้อนสักแค่ไหนเชียว แล้วก็ถ้ามันร้อนมากจนอาบไม่ได้เนี่ย หมายว่าถ้าพี่ทำอะไรไม่เป็นเลย ก็อาบไปอย่างนั้นแหละค่ะ
โอ้ยเจ็บไหมโอ้ย
ไปเลยไหนไปดูซิมันร้อน